ส่วนช่วงนี้ก็ได้เวลาหัวร่อจ้อข่าวแล้ว คุณวุฒินันท์นาฮิมจะพาไปขำๆเรื่องอะไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับได้เวลาของหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ จ้อข่าวแรกเกิดที่ร้านส้มตำครับไม่รู้ว่าใครที่สั่งส้มตำเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า ผู้ที่ใช้รถสัญจรไปมาบนถนนสายโพพระยาท่าเรือ บริเวณสะพานข้ามคลองลำท่าแดงตรงข้ามโรงแรมอ่างทอง ต่างอดไม่ได้ที่จะต้องหันมามองรถขายอาหารอีสานรายนี้ เพราะอะไรล่ะนั่น เอ๊ะ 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 นั่นทำไปได้ ดูดูดูแม่ค้าครับเต้นอย่างสนุกสนานอยู่ในรถที่ดัดแปลงเป็นร้านขายส้มตำเคลื่อนที่ แม่สร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าทั้งผู้ที่ผ่านมาบริเวณนั้นและอดไม่ได้ครับที่จะเข้าไปอุดหนุนแม่ค้าก็เต้นรำพร้อมกับพูดคุยกับลูกค้าอย่างสนุกสนานนี่ครับคุณพัชนีภาริตาชาวตำบลพระนอนจังหวัดนครสวรรค์แม่ค้าอารมณ์ดีดีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทั้งทั้งที่กำลังเต้นไปด้วยว่าการเต้นของตนนอกจากจะสร้างความสนุกสนานให้กับลูกค้าเพื่อให้หายเครียดกับการงานทั้งวี่ทั้งวันที่ผ่านมายังเป็นการออกกำลังกายให้กับตัวเองด้วย
ออกกำลังกายแบบ เราไม่ต้องไปหาแบบฟิตเนสหรืออะไรตรงอื่นแล้วเราก็ทำงานได้ด้วยและขายได้ด้วยค่ะ
อ่าแล้วแล้วลูกค้าลูกค้าก็ชอบไหมพี่เต้นอย่างเงี้ย
เราสามารถขาย ก็ชอบค่ะ ทุกคนก็โอเคค่ะ ก็เห็นเราก็เขาก็ชีวิตเขาเครียดๆมาพอมาเจอเราแบบนี้เขาก็โอเคค่ะ
อ่า
ก็ยิ้มทุกคนเลย ค่ะ ก็อิ่มได้ด้วยแล้วก็แซ่บด้วยค่ะ
แม่เห็นท่าเต้นเนี่ยแซ่บขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าส้มตำเนี่ยจะแซ่บเหมือนท่าหรือเปล่า เอาละครับไปจ้อข่าวกันต่อไปดูความสามารถพิเศษของเจ้าคาวบอยวัยจิ๋วที่สงขลาทำไมรู้ครับเขาไปโชว์ควงกระบองไฟ เดินทางกันมาที่บริเวณชายหาดแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาครับก็จะพบกับนักท่องเที่ยวมากมายที่เข้ามาเที่ยวที่ชายหาดเพื่อพักผ่อนตามอัธยาศัย และก็พบนี่เลยสองพี่น้องวัยห้าขวบและสี่ขวบน้องยาย่าและน้องลูมาออกโชว์ความสามารถสไตล์คาวบอยทั้งการหวดแส้ควงกระบองไฟควงปืนไฟและก็ควงเชือกอย่างชำนาญคล่องแคล่วและมีท่วงท่าที่สวยงามหนักหน่วงรุนแรงยากที่เด็กวัยเดียวกันจะทำได้ เพราะว่าค่อนข้างยากและอันตรายจริงๆครับ พอใครเขาเห็นเข้าก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวช่วงปิดเทอม โดยทำการแสดงเปิดหมวกไปทั่วตามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเลยนะครับ แหม่เก่งจริงๆ ว่าแต่เด็กคนอื่นอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ ถึงถ้าลอกเลียนแบบผู้ใหญ่ก็ต้องคอยให้คำแนะนำด้วยนะจ๊ะ เอาละครับ ไปจ้อข่าวกันต่อ ไปดูท่าเดินแนวใหม่ที่ดูอย่างง่ายอย่างไงก็ไม่น่าใช่ท่าเดินปกติแน่นอน สาวไทยได้รับการอบรมเรื่องความเป็นกุลสตรีกิริยามารยาทท่าทางต้องดีพร้อม การเดินการเหินต้องมีความงดงาม แต่มีสาวฝรั่งนางหนึ่งนะครับ ได้คิดว่าเดินแนวใหม่ที่ผิดแผกแหวกแนวจากท่าเดินที่สาวๆไทย หรือสาวชาติไหนๆทั่วโลก ได้รับการอบรมสั่งสอนมานับตั้งแต่เกิดมนุษย์ขึ้นมาบนโลกเลยทีเดียวเชียว ทางเราก็คิดว่าถ้าผู้หญิงเดินกันด้วยท่านี้กันหมดก็อาจจะทำให้แท้งลูกได้โดยง่ายนะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะทำให้ริดสีดวงอักเสบได้ ดูดูท่าเดินกันเอาเองครับ หากผู้คนหันมายืนมาเดินในท่านี้มากๆ ก็อาจจะทำให้วงการแฟชั่นต้องเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ เพราะว่าเสื้อผ้านั้นต้องถูกออกแบบใหม่หมดแน่ๆ เอาละครับ เมื่อพูดถึงงานอย่างเด็กปั๊ม คงเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ แต่ว่านี่ครับไปดูเด็กปั๊มเข้าหาอะไรทำแก้เซ็ง แถมยังทำได้ดีซะด้วย อย่างเด็กปั๊มที่รัสเซียนายหนึ่งครับ เขาโชว์สเต็ปแดนซ์ระหว่างที่รอให้น้ำมันเต็มถัง แล้วเจ้าของรถก็ทิ้งรถออกไปที่อื่น หาไม่แล้วอาจจะเจอเจ้าของรถที่ไม่พอใจที่เด็กปั๊มดันไปกระโดดโลดเต้นอยู่บนหลังคารถ ระวังให้ดีนะ เดี๋ยวจะโดนใช้เท้าปั๊มเด็กปั๊มก็เป็นได้ แม่ถ้าเป็นรถคุณผู้ชมโดนแบบนี้คงยิ้มไม่ออกเลยนะครับ ว่าแต่เลิกทำอาชีพนี้แล้วไปเป็นนักเต้นเลยดีกว่ามะ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ พบกันได้ใหม่ในเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน วันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ